One, two, three.
นิดใช่ไหมครับลุงมานิดขายต้นไม้ประเภทไหนครับ
ขายไม้ไทยไม้ไทยโบราณไม้หายาก
อ๋อแล้วเวลาเปิดปิดร้านนี่ประมาณ
แล้วแต่วันแล้วแต่จังหวะอย่างกับตอนนี้ก็เปิดประมาณ6 โมงเช้าปิดประมาณทุ่ม
เปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวัน
ทุกวันเปิด6 โมงเช้าปิดประมาณทุ่มหนึ่ง
ใช่
ลูกค้าเยอะไหมครับต่อวัน
ก็
หรือว่ามาเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อย
ๆส่วนใหญ่ไม้ที่จะขายดีเป็นพิเศษจะเป็นไม้
ๆไม้ไทยไม้ไทย
บอกชื่อได้ไหมครับ
ส่วนมากเลยถ้าตอนนี้เนาะถ้าตอนนี้ก็จะเป็นแก้วเจ้าจอม
ครับ ยอจอ
กับไม้ที่เป็นพวกใบสีเนี่ย
แล้วที่เขาซื้อไปเขาซื้อส่วนใหญ่ซื้อไปจัดสวนกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็ซื้อไปสะสมบางคนก็ชอบสะสมไม้ไทยใช่
เป็นไม้สะสมด้วย อ๋อ ช่วงเรทราคาประมาณเท่าไหร่เอารวมๆก็ได้ครับลุง
ก็มีตั้งแต่
เริ่มต้น
หลักสิบ
หลักสิบ
ไปถึงแสน
แสนเลย แสน ก็ประมาณนี้ครับลุงขอบคุณครับ
อ่าจ้าจ้า
<laughs>
เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย จะอยู่ร้านหลักๆก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ใช่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะมีคนงานอยู่
อืม
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์จะอยู่รอแบบ ลูกค้าเนาะลูกค้าเก่าเขาจะกลับมาเจอเพราะว่าวันหยุดเขาเหมือนกันไง ก็จะกลับมาเจอกันคอย service เนาะคอยให้คำแนะนำ แต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยบางทีก็ลูกค้าขึ้นของเองเลย เพราะว่าจะออกจากสวนอาทิตย์หนึ่ง4 วันอย่างต่ำ
อันนี้เป็นร้านของลุงเองใช่ไหม
ใช่ จะเน้นจัดสวนเป็นหลักเลยแล้วก็เน้นหาไม้ ก็คือบางคนหาไม้ไทยไม่ได้แล้วนะลูกไม่รู้จักด้วย
ใช่ใช่ผม
แต่ว่าที่เนี่ยหาได้ทุกต้นที่มันมีอยู่อะ
สอบถามได้ไหมคะสวนลุงสวนหลักอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อยู่คลอง14เนี่ย
คลอง14
ใช่
อ๋อ
อยู่คลอง14แต่จะเป็นสวนปิดเนาะ ก็จะไม่ให้ลูกค้าเข้าเพราะว่า
อืม
คือหน้าร้านไม่ได้ค่อยขายเพราะฉะนั้นต้องเน้นเอาไม้มาตั้งหน้าร้านให้ได้
อ๋ออ๋อครับเข้าใจ
ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ลูกค้าเข้าสวนเนี่ยเขาก็จะไปเลือกไม้ที่แบบฟอร์มดีไปหมด แต่ลูกค้าที่มาหน้าร้านก็จะไม่เห็นว่าไม้จริงๆอะมันสวยแค่ไหน ก็จะไม่ค่อยให้เข้าที่เหลือก็นัดรับอยากเห็นต้นไหนวิดีโอคอลให้ดูเลย
อืม
ลุงมีแฟนเพจมีอะไรพวกนี้ไหมครับ
ไม่มี
อ๋อ
ไลน์อย่างเดียวเพราะว่าเพจปิดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตั้งแต่เปิดเพจตั้งแต่ส่งออนไลน์เนี่ยปัญหาเยอะไงก็เลยไม่ส่งดีกว่า ลูกค้าอยากได้ก็นัดรับสะดวกตรงไหนได้หมดนะลูกทั่วประเทศเนาะเพราะว่าจัดสวนก็จัดทั่วประเทศเหมือนกันเพราะฉะนั้นได้หมด
อืม อ๋อที่ออนไลน์นี่คือจะมีปัญหาเรื่องการจัดส่งเหรอคะ
ใช่เพราะว่า
จะส่งยาก
คือขนส่งไม่ใช่ของเราไงใช่ไหมล่ะคือไปพึ่งเขาอ่ะมันก็ไม่ได้เต็มที่
ใช่
อ๋อก็จะไม่รู้ว่าเขาดูแลต้นไม้เราดีหรือเปล่า
บางที ใช่บางทีอยู่บนรถไปแล้วของมันมีปัญหาเวลาไปถึงลูกค้ามันไม่ตรงกับที่เราวิดีโอคอลให้ดูอ่ะถ้าลูกค้าเข้าใจก็โอเค แต่ลูกค้าบางคนก็อยากได้สวยเลยแต่ว่าบางทีขนส่งมันล่าช้า หรืออาจจะแบบ เขาเรียกอะไรกระเทือนระหว่างส่งเนี่ยไม้มีปัญหา
ฟกช้ำอะไรแบบนี้
ใช่เขาก็ไม่ได้อย่างที่เขาอยากได้คือคนเนี่ย เสียเงินไม่กลัวแต่อยากได้อย่างที่อยากได้ไง
อ
แล้วมันืไม่ได้อย่างใจมันก็เหมือนผิดอ่ะเหมือนผิดหวัง
ม
ก็เลิกส่งดีกว่าอยากได้สวยแค่ไหนนัดรับมาเลยวิ่งมามีหมด
รับดีกว่า
ใช่ แล้วก็ข้อดีของไม้สวนเองนะลูกคือมันมีทุกไซส์
อืม
อยากได้ไซส์ไหนสเปคแบบไหนมาเลยว่ากันตาม budget เนาะใช่
บอกมาเลยเออ
มีทุนเท่าไหร่ว่ามา เนี่ยเหมือนจะเอาแก้วเจ้าจอมไงอยากได้ต้นเท่านี้ ประมาณนี้ราคา4-5 พันมีไหมก็ว่ากันตามไม้ราคา
อันนี้แก้วจอมใช่ไหมครับ
ใช่
ไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่หรือ
ถ้าไซส์นี้กับไม้3 นิ้วเนาะ12,000
หมื่น
ราคาจะเป็นพร้อมปลูกนะลูก
อายุประมาณกี่ปีครับ
โอ้เกือบ10
เกือบ10เลย
ใช่เกือบ10แต่ถ้าเป็น
อ๋อนี่ลุงก็รับจัดสวนด้วยเหรอคะ
ใช่รับจัดสวนเป็นหลัก
อ๋อ
หน้าร้านก็จะเปิดไว้ก็จะมี2-3 ตลาดก็จะมีที่นี่ด้วยมีคลอง15ด้วยมี การ์เด้นเซ็นเตอร์ด้วยก็จะเป็น3-4
อืม
จุดแล้วก็วันว่างๆก็จะออกแบบ ไปสนามหลวง2บ้าง
อ๋อ
ไปกฟผ.บ้างแล้วแต่ว่าสะดวกไหม
อันรับจัดสวนนี่ก็คือลุงออกแบบเองอะไรเองเหรอคะ
ตามแบบที่ลูกค้าอยากได้
ตามแบบที่ลูกค้าอยากได้
ใช่หรือลูกค้าแคปหน้าจอมาเลยได้หมดจัดได้หมดเนาะ
นะครับ reference มาว่าอยากได้แบบนี้นะอ๋อ
ใช่คือเพื่อหนีค่าเขียนแบบ
อ๋อ
เพราะว่าค่าเขียนแบบจัดสวนกับแบบบ้านก็ราคาไม่ได้หนีกันเนาะแต่ว่าแบบจัดสวนน่ะไม่ได้อะไรจากมันเลยนะหนู
มันแพง
ได้แค่กระดาษ A4 อันหนึ่งตรงไหนอยากให้สีเขียวก็แคปแล้วก็เอาสีเขียวไปทาแล้วก็ให้ไปเป็น A4 กับชื่อต้นไม้แค่นั้นเนาะ มันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่า20,000 30,000กับค่าเขียนแบบอะ บางคนได้ไม้เต็มหลังแล้วไง ก็เลยไม่ต้องเขียนดีกว่าอยากได้แบบไหนแคปมาเลยแล้วทำตามรูปเลย ราคาต้นไม้ก็ว่ากันตามรูปเลยเนาะตามไซส์ที่ไหว
อ๋อ อ๋ออ่ะแล้วรับจัดสวนในส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นนอก
ถ้าจัดสวนจะเป็นลูกค้า walk in มากกว่า
อ๋อ
ถ้าจัดสวนเนาะเพราะว่าลูกค้าประจำอ่ะมันหลังนึงมันจะจัดสวนได้แค่ไม่กี่เที่ยวไงมันก็เต็ม เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีลูกค้าประจำแต่ว่า เจ้าไหนที่ไปจัดแล้วอะเขาจะเป็นลูกค้าประจำเราเพราะว่าเขาซื้อไม้เติมไงคือเขาอยากได้ก็โทรมาเลยเขาไม่มาตลาดแล้วโทรมาสั่ง
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นก็จะง่าย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า
ใครสนใจไม้ไทยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ขอบคุณครับลุงนะครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับพี่ครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
สวัสดีค่ะ เป็นชื่อเมย์ค่ะ
อ๋ออันนี้ชื่อร้านว่าอะไรครับ
MJ Garden Tea ค่ะ
เป็นร้านขายเกี่ยวกับ
เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับต้นสนเป็นหลักค่ะ แล้วก็จะมีไม้มงคลบ้างค่ะ แต่ส่วนมากจะเน้นเป็นต้นสนค่ะ แล้วก็มีพวกดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดินปลูก
ต้นสนมี ประเภทไหนที่ขายดีไหมพี่ที่คิดว่าขาย
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นร้านพี่อะค่ะ จะคัดสนที่แบบว่ามันเลี้ยงง่ายแล้วมือใหม่มันก็จะเขาหัดเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมหมดทั้งสนไทยสนนอกส่วนมากๆคนไทยก็เป็นพวกแบบว่า สนฉัตรสนมังกรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะสนทรงพุ่มแต่ถ้าเป็นพวกสนนอกตอนนี้ก็จะเป็นพวกสนเกรวิเลียสนดินสออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ก็จะจัดสวนด้วยกันได้มันรดน้ำเหมือนกันเลี้ยงเหมือนกันค่ะ
วิธีการดูแลรักษาเป็นยังไงบ้าง
ต้นสนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นของร้านพี่อ่ะก็คือแดดแดดเต็มวันหรือไม่ก็อย่างต่ำต้อง5 ถึง 6 ชั่วโมงอะค่ะ
อืม
ห้ามรดน้ำตอนมืดค่ำเพราะว่าพวกนี้มันจะไม่ชอบเพราะมันแฉะกลางคืนมันเป็นเชื้อราเน่า รดได้ก็เช้าสายไม่ควรเกิน4 โมงเย็นแต่ถ้าแบบช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยตอนคืนฝนมันตกหนักใช่ปะอีกวันหนึ่งก็คือไม่ต้องรดน้ำซ้ำก็คือปล่อยให้มันโดนแดดได้มีเวลาให้มันได้แห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือปล่อยไป เหมือนว่าวันหนึ่งมันต้องโดนน้ำครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อย่างต่ำเป็นตอนเช้าจะดีกว่าค่ะ
นี่ครับขอบคุณมากครับประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้นะคะเป็นลูกค้าที่มาซื้อต้นไม้ในตลาดซอยวัดพระเงินนะคะ อยากจะถามว่าต้นไม้ที่พี่ซื้อเนี่ยเป็นต้นไม้ประเภทไหนคะ
วันนี้ซื้อเป็นสด
อ๋อ
อ่า
อันนี้ซื้อไปจัดหรือว่า
ไปจัดสวน
ไปจัดสวนตัวเองที่บ้านเหรอคะ
ที่บ้าน ใช่ จ้ะ
อืมอันนี้ซื้อไปอันนี้ซื้อต้นอะไรไปบ้างคะ
อันนี้เป็นสนเกวิเลีย
เกเรีย
ถ้าร้านนี้เนาะ
อ๋อ
เมื่อกี้เดินไปอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นต้นเล็กๆที่เป็นไม้ดอกแต่เป็นไม้แดด
อ๋อมี อ๋อไม้ดอกไม้อ๋อเน้นนิยมไม้แดดโดนแดดได้อ๋อ
นะ ไม้แดด ใช่ ใช่
แล้วก็เมื่อกี้มีเห็นซื้อ เออวัสดุ
ใช่ก็เป็นวัสดุปลูกก็จะเป็นดินบวกผสมกับตัวใบก้ามปูเอาไปผสมกันจ้ะ
วัสดุปลูกด้วย อืม อ๋อ อ๋อไปผสมกันอยากจะถามค่ะว่าที่บ้านพี่เนี่ยจัดสวนเป็นสไตล์ไหนคะ
อืมไม่ได้มีสไตล์
อ๋อครับ
<laughs> เพียงแต่ดูอะไรนะเรียกดูวิธีการใช้
reference อ๋อดูวิธีการใช้งาน
วิธีการดูแลนั่นคือเลือกไม้แดดเพราะว่ามันจะดูแลน้อยกว่า
อืม
อ่า
อ๋อเลือกพี่เลือกพันไม้ประเภทที่ดูแล
น้อยกว่า
น้อยแล้วก็ง่ายๆอืมแล้วก็เออจะถามค่ะว่าที่บ้านพี่เนี่ยเวลาจัดสวนเนี่ยคือพี่เปลี่ยนสวนบ่อยไหมหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์เดิม
ดูแบบดูแลง่ายๆ จริงๆถ้าเป็นไม้ยืนต้นแล้วมันคงเปลี่ยนยากเวลาเลือกก็เลือกใช้เวลาเลือกนิดหนึ่ง
ๆอืม อืม
แต่ก็เลือกอย่างที่บอกคือเลือกแนวทางก่อนถ้าเป็นไม้แดดก็ดูแลง่ายแต่ก็ต้องเลือกพันธุ์อีกทีหนึ่ง
อ๋อส่วนใหญ่แนวทางก็คือจะเป็นแนวทางเลี้ยงง่ายโดนแดดได้
ใช่ ใช่เพราะอย่างสนเนี่ยก็คือมันโดนแดด100%ได้
อืม อืม
รดน้ำก็วันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยดูแลง่ายกว่า
อันนี้ครั้งนี้หมดไปเท่าไหร่ล่ะคะ
นี่นะ ประมาณสัก6,000
อ๋อครับ
6,000
จ้ะ
6,000นี้พี่ได้ต้นไม้ไปประมาณกี่ต้นคะ
วันนี้เหรอ วันนี้ก็ประมาณ10กว่าต้นแต่ที่แพงคือต้นใหญ่
ที่แพงก็คืออ๋อต้นใหญ่ก็คือต้นสน
ต้นสน ต้นสนเพราะว่า
ส่วนใหญ่ จะเป็นประเภทสนหมดเลยใช่ไหม
เป็นสนใช่ เพราะว่าก็คือต้องบอกว่าราคาแพงเพราะว่าซื้อเวลา
อ่า
เพราะว่ามันใช้เวลากว่าจะโตใช้เวลานาน
ค่ะ ขอบคุณนะค
จ้ะขอบคุณค
ขอบคุณ
ะ
รับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อยากจะบอกให้รู้จริงๆว่ามีฉันที่บอกเธอเสมอเฝ้านับวันเราเธอได้เธอแค่เพียงแค่นั้นมองอยู่ไกลๆก็คงไม่มีสิทธิ์มากพอจะไปบอกรักให้เธอรับไว้จะไม่รบไปกวนหัวใจให้ฉันอยู่ด้วยเธออย่างนี้ก็เพียงพอ